สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ศาสนาและหลักธรรม ตอน พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรสครับ นำเสนอโดยคุณครูเฉลิมพลบุญฉายา พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิต ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามแห่งกรุงสุโขทัย ต่อจากพ่อขุนบานเมือง ซึ่งทรงเป็นพระเชษฐา พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถสูง ทรงเป็นนักปราชญ์ และทรงเป็นนักรบที่เก่งกล้าสามารถ เมื่อพระองค์มีพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา ได้ตามเสด็จพระบิดาไปรบกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ขณะที่พ่อขุนศรีอินทราทิต ทรงกำลังชนช้าง เสียทีขุนสามชน พ่อขุนรามคำแหง ทรงได้เข้าไปช่วยไว้ทัน และทรงชนช้างชนะขุนสามชน และต่อมา พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นมหาราชองค์แรกของไทย เพราะได้ทรงทำคุณูปการอย่างมากมาย ในรัชสมัยของพระองค์ดังนี้ หนึ่ง ด้านการปกครอง ทรงปกครองประเทศแบบพ่อปกครองลูก ทำให้กษัตริย์และประชาชนมีความใกล้ชิดกันอย่างมาก พ่อขุนรามคำแหงมหาราช โปรดให้แขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูพระราชวัง เมื่อประชาชนคนใดมีความทุกข์ ก็ไปสั่นกระดิ่ง เพื่อร้องทุกข์ต่อพระองค์ได้โดยตรง สอง ด้านศาสนา สมัยพ่อขุนรามคำแหง พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองมาก พระองค์ทรงเป็นผู้นำในการสร้างศรัทธาให้กับประชาชน เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา โดยนำพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์จากเมืองนครศรีธรรมราช มาประดิษฐานในกรุงสุโขทัย มีการสร้างวัดและพระพุทธรูป เพื่อให้ประชาชนยึดมั่นในศีลธรรม ทำบุญให้ทาน นอกจากนี้พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างพระแท่นมนังคศิลาบาท และตั้งไว้กลางดงตาล เพื่อให้พระสงฆ์ได้นั่งแสดงพระธรรมเทศนาบนพระแท่นมนังคศิลาบาททุกวันพระ สาม ด้านภาษาและวรรณกรรม มรดกทางวัฒนธรรมในสมัยสุโขทัยที่มีคุณค่าต่อชาติไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้ คือตัวอักษรไทย ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงคิดประดิษฐ์ตัวอักษรไทย ที่เรียกว่าลายสือไทย เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้ ยี่สิบหก การประดิษฐ์อักษรไทยทำให้คนไทยมีตัวอักษรที่นำมาใช้ในการติดต่อสื่อสาร การถ่ายทอดทางวัฒนธรรม ประเพณี วิทยาการ วรรณกรรม และสิ่งอื่นๆ ผ่านยุคสมัยต่างๆ มาจนถึงปัจจุบัน
ข้อความในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งที่ว่า เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งพันสองร้อยห้า ศก ปีมะแม พ่อขุนรามคำแหง หาใคร่ใจในใจ และใส่ลายสือไทยนี่ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ นักวิชาการสันนิษฐานว่าลายสือไทยนี้ได้อาศัยอักษรขอม อักษรมอญโบราณที่ใช้อยู่เดิม ในสมัยสุโขทัยเป็นต้นแบบ และได้พัฒนาเป็นอักษรฝักขาม อักษรไทยน้อยที่อาณาจักรล้านนา ล้านช้าง รวมทั้งอักษรที่ใช้ต่อมาทั้งในสมัยสุโขทัย อยุธยาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ลายสือไทยมีวิธีการเขียนลักษณะเฉพาะ เช่น พยัญชนะ สระ และตัวเลขอยู่บรรทัดเดียวกัน ส่วนวรรณยุกต์กำกับบนพยัญชนะ
สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส
สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระประมานุชิตชิโนรส เป็นพระราชโอรสลำดับที่ ยี่สิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และเจ้าจอมมารดาจุ้ย ประสูติเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสาม มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าวาสุกรี ทรงผนวดเป็นสามเณรเมื่อพระชนมายุ สิบสอง พรรษา จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ทรงผนวดเป็นพระภิกษุ ทรงได้พระสมณฉายาว่า สุวรรณรังสี เมื่อทรงผนวดแล้ว เสด็จประทับณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้ว ทรงถวายมหาสมนุตตมาภิเษกแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นนุชิตชิโนรส เป็นกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส ศรีสุคตขัตติยวงศ์ ดำรงตำแหน่งสกลมหาสังฆปรินายก เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และโปรดให้จัดตั้งพระราชพิธีมหาสมนุตตมาภิเษกขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติการของคณะสงฆ์ไทย ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ มาในรัชกาลที่หก ทรงสถาปนาเปลี่ยนคำนำพระนามเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ทรงสร้างวรรณกรรมอันทรงคุณค่าไว้มากมาย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงคิดแบบพระพุทธรูปปางต่างๆจำนวน สามสิบเจ็ด ปาง ถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นต้นแบบพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์สืบมา ด้วยพระปรีชาญาณของพระองค์ จึงได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติให้พระองค์เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมระดับโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสสิ้นพระชนม์เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก สิริพระชนมายุได้ หกสิบสาม พรรษา ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชเป็นเวลา หนึ่งปีสี่เดือน